างเดียวที่ทำได้คือเช็ค <coughs> การโอนเงินสดให้มูลนิธิแล้วบอกสลักหลัง ศัพท์นี้ผมถามนักการบัญชี และนักกฎหมายมันไม่มี ช่วยอธิบายความหมายที่ชัดเจนกว่านี้ได้ไหมคำว่าสลักหลัง หมายความว่าไงคุณสั่งเขา หรือยังไง ผมไม่เข้าใจ แล้วเมื่อวานนี้คุณบอกคุณโอนให้มูลนิธิไปแล้ว 50,000 แล้วสลักหลังผมขอดูเอกสารเมื่อวานที่โอนให้มูลนิธิหน่อยได้ไหม เพราะคุณพาดพิงมาถึงผมทำให้ผมโดนด่า ผมขอดูเอกสารที่ คุณ โอนให้มูลนิธิ เมื่อวานตอนเช้าที่คุณออกมาพูดว่าคุณโอนให้มูลนิธิแล้วสลักหลังให้มูลนิธิไปโอนให้ผมแล้ว ผมอยากดูการโอนเงินของคุณให้มูลนิธิเมื่อวานนี้ ตามที่คุณเอามาใช้เป็นข้อมูลในการกล่าวอ้าง ทำคลิป มันต้องมี ถ้าไม่มีมันคือการนำข้อมูลเท็จแต่ถ้ามี มันเป็นสิ่งที่งดงาม หลังจากนั้น เมื่อทำคลิปเหมือนว่าผมได้เงินครบเพิ่มอีก 50,000 เป็น 100,000 ผมก็ถูกด่า เละ แล้วคุณก็ลงท้ายคลิปได้ว่าเดี๋ยวจะขายของเจอกันกี่โมงกี่โมงกี่โมง ทำไมคุณต้องเอาคลิปที่ ขึ้นต้นด้วยเรื่องนี้ลงท้ายด้วยการโปรโมท ให้คนไปซื้อของหรือไปดูไลฟ์ นี่คือคำถามทั้งหมดคือคำถาม ยินดีที่จะฟังคำตอบ ทำไมต้องลงท้ายด้วยการประชาสัมพันธ์เมื่อไหร่จะไลฟ์ให้ไปช่วยกันซื้อของ เจตนาคืออะไร แต่ที่มากไปกว่านั้น จนถึงนาทีนี้ ผมไม่รู้นะก่อนนาทีที่ผมจะเข้าไลฟ์ มูลนิธิ ยังไม่ได้โอนเงินให้ผม 50,000 บาท แล้วเมื่อวานคุณเอาอะไรมาพูด กันว่าโอนจากมูลนิธิอีก 50,000 บาทรวมแล้วเป็น 100,000 คำถาม นี่ก็คือคำถาม ผมมีสิทธิ์ปกป้องความจริงของผม ผมมีสิทธิ์ที่จะต้องบอกข้อเท็จจริง ธนาคารไทยพาณิชย์ให้ข้อมูลคุณได้เสมอทุกเวลา ขึ้นศาลที่ไหนก็ได้ เดี๋ยวศาลจะเรียกข้อมูลเอง <coughs> ในเมื่อผมยังไม่ได้รับมันก็คือยังไม่ได้รับ ชัดเจนนะ และตั้งแต่คุณแขวนผมวันแรกที่คุณบอกว่าโอนเงินส่วนตัวให้ผมสร้างปัญหามากมายแล้วเนี่ย ทำให้พรรคพวกคุณเนี่ย มาสร้างปัญหากับผมอีกบานเบอะ ซึ่งแบงค์ยังให้มาไม่หมด แต่ตอนนี้เราชำระ กลุ่มแรกก่อนละกัน ทุกคนกด record ไว้นะ ไว้เป็นสักขีพยาน การพูดชื่อบุคคลจากนี้เป็นต้นไป มิใช่การละเมิด PDPA ผมได้สอบถามกับเจ้าหน้าที่ ทนายความ <coughs> และผู้รู้ เพราะว่าเงินที่โอนมาจากบัญชีที่หลากหลาย ทั้งหมด ผมไม่แน่ใจว่าเป็นบัญชีม้าหรือเปล่า เพราะพวกสแกมเมอร์ IO มักจะบวกรวมบัญชีม้าอยู่ด้วย เพราะฉะนั้น ผม <coughs> มีความจำเป็น ที่จะต้องเอ่ยชื่อและนามสกุลของบุคคลเหล่านี้ เพื่อ เป่าประกาศตามหาคนเหล่านี้ ว่าคุณ ได้เป็นคนโอน จริงหรือเปล่า ผมกลัวว่า คุณเคยไปเปิดบัญชีม้าให้ใครได้ใช้ แล้วเขาอาจจะ ใช้บัญชีนั้นโอนมา
พูดขายของครับโดนละเมิดบ้างครับ
เอาทุกคนไปกดตะกร้าก่อน เพราะว่าทั้งหมดทุกคนช่วยบันทึกเอาไว้นะครับว่า ปักหมุดให้พี่ด้วย ทุกคนช่วยบันทึกนะครับว่า เราจำเป็น เราไม่ได้ละเมิด เพราะเราไม่แน่ใจว่าชื่อเหล่านี้เป็นเจ้าของบัญชีนี้จริงหรือเปล่า ถ้าเราไม่พูดชื่อนามสกุล เราก็จะไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร มันเป็นความจำเป็นเบื้องต้นที่เราจะต้องตามหาว่ามีบัญชีม้าในนี้กี่บัญชีและบัญชีไหนที่ active โดยเจ้าของจริงๆผมกลัวว่าจะไม่ได้ active โดยเจ้าของ นะฮะผมกลัวว่าจะไม่ได้ active โดยเจ้าของถ้าไม่ได้ active โดยเจ้าของหมายความว่าเป็นบัญชีม้า นะครับ จำนวนทั้งหมดค่อนข้างเยอะ ทุกคนคงไม่ต้องแคปหรอกนะครับเดี๋ยว TikTok เขาว่ากันเดี๋ยวผมจะอ่านให้แต่ว่าเมื่อวานคุณพุทธก็จัดการไปเรียบร้อยแล้ว นะฮะอันนี้ทั้งหมดอยู่ตรงนี้ นะครับผมจะอ่านชื่อให้ นะครับในขณะที่อ่านไปขอให้ทุกคนช่วยกดตะกร้าไปด้วยนะ ทุกคนกดตะกร้าน้ำพริกแล้วก็ ช่วยดูช่วยปักหมุดให้พี่เรื่อยๆแล้วดูนะว่า TikTok ว่าละเมิดไหม ถ้าว่าละเมิดอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวพี่จะลง เพราะเราต้องทำตามกฎเขา ระวังถ้าอีกครั้งหนึ่งอ่ะดึงตะกร้าออกให้หมดเลย ทุกคนช่วยหน่อย โอเคครับท่านแรกโอนมา1 บาท รับโอนมาจาก ธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชีผมไม่พูดนะครับ ชื่อนางสาวกรปิยาพันธุ ช่วยฟังด้วยนะครับ คนทั้งหมดนี้ต้องติดต่อกลับมาที่เราที่เบอร์ 0631184993 0631184993 ก่อนเวลา 2 ทุ่มตรงวันนี้ ให้เวลาถึง 2 ทุ่มตรง ให้ติดต่อเราที่ ทนายความ 0631184993 นะฮะ068 โทษทีเอาใหม่ 0631184993 นะ ทำไมถึงต้องติดต่อมาเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง สาเหตุที่ต้องให้ติดต่อมาเพราะ ถ้าคุณติดต่อมา แล้วคุณบอกว่าคุณโอนด้วยตัวคุณเองจริง แสดงว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีของคุณจริงๆและคุณตั้งใจโอน เราจะขออนุญาตพูดคุยกับคุณ อาจจะไม่เอาเรื่องคุณก็ได้ถ้าคุณสำนึกผิด แต่ก็อาจจะเท่านั้นนะ แต่ที่เหลือถ้าไม่โทร ผมจะอนุมานว่า น่าจะเป็นบัญชีม้า ผมจะฟ้องทุกคน เพื่อเรียกมาตรวจบัญชีทั้งหมดแต่ละคน และ คุณจะต้อง เข้ากระบวนการทางกฎหมายกับผม เพราะว่านี่คือเรื่องของบริษัทไม่ใช่เรื่องส่วนตัว บริษัทมีพนักงานทางกฎหมายมีทนายประจำบริษัทและสำนักงานทนายความที่ collaborate กันอยู่ เขายอมไม่ได้หรอกครับ นะโอเค คนแรก เป็นธนาคารกสิกร นางสาวกรปิยาพันธุ คนที่สอง SCB อันนบคล้ายไทย โอนมาคนละ1 บาท คนที่สามโอน1 บาท K-Bank ชื่อนางสาวทัศวรรณ นามสกุลแย้ ไม่แน่ใจว่ามันขาดหรือเปล่าอาจจะเป็นแย้ม <coughs> นะฮะ คนต่อไปโอนมา 1.01 .01 เขาเรียก1สตางค์ใช่ไหม หรือ10สตางค์ โอนจาก GSB ร้อยตรี ปรีชา ร้อยตรีปรีชา โอนจาก GSB ถ้ารู้ตัว รีบติดต่อด้วย รายต่อไปโอนมา10สตางค์จาก K-Bank ทันกวิน รัฐวะ คนต่อไปโอนมาจาก SCB นางสุรีรัตน์คำฉ่ำ คนต่อไปโอนมาจาก KTB ทุกคนกดตะกร้าด้วยนะครับ ชื่อคุณปาริชาติพรหมณี คนต่อไป <coughs> โอนมา1บาท จาก KTB ชื่อ รัตดาปวี แต่นามสกุลเป็นภาษาอังกฤษชัยอะไรก็ไม่รู้แล้วหายไป คนต่อไป จากธนาคารไทยพาณิชย์ นายอ่อนศรีครุพันธ์ โอนมา25ตังค์คนนี้ รายต่อไปโอนมา1บาทจาก K-Bank นางสุรีพรบราวบรอาวแหวนนอหนูกรันบราว คนต่อไปโอนมา50สตางค์ นายจิรโรจน์ด้วงสม คนต่อไปโอนมา1บาท จากไทยพาณิชย์ชื่อนายพิบูลเทียนวงศ์ รายต่อไปโอนมา10สตางค์ จาก K-Bank ชื่อนายเกษตรยศนันท์ รายต่อไปโอนมา10สตางค์ TTB Bank จากคุณวรวิทย์ แสงสิงห์ รายต่อไปโอนมา1บาทจากนายไวยทยาลีละวงเทน่าจะเทวัน รายต่อไปโอนมา67สตางค์ ชื่อชวลิต นามสกุล มะนี <coughs> รายต่อไปโอนมาจาก KTB โอนมาเยอะหน่อย32บาทคนนี้ ชื่อนาง พระคำมาศประคำมาศ อนันต์ ประคำมาศอนันต์ทุกคนกดตะกร้าให้หน่อยนะครับ คนต่อไปโอนมา1บาท KTB ชื่อ ชัยเวชนามสกุลมาลา รายชื่อเยอะมากเหมือนบริจาคน้ำท่วมเลย คนต่อไปโอนมา25สตางค์จาก K-Bank คุณสุทัศน์สืบวงคนต่อไปโอนมา1บาท จาก ไทยพาณิชย์ชื่อกุหลาบแก้ว บุญชู บุญซูหรือบุญชูไม่แน่ใจนะฮะ คนต่อไป โอนมา1บาทธนพงษ์พยัคฆ์ พยัคฆ์ พยัคฆ์ คนต่อไปโอนมา15บาท ชื่ออธิคมยาหลี คนต่อไปโอนมา50สตางค์จากไทยพาณิชย์ชื่อเชฟคานโมฮัมเหม็ด เนี่ย กลัวจังเลยจะเป็น บัญชีม้า คนต่อไปโอนเยอะนะคนนี้200บาท สิทธิชัยพรหมศรี คนต่อไป35สตางค์สิริพล โกทิกโกดโกติกโกทิกสระโอกอไก่ตอปตักสระอีกอไก่ คนต่อไปโอนมา99สตางค์ประเสริฐแสนฉน คนต่อไปโอนมา1สตางค์กฤตนัทดอกไม้ คนต่อไปโอนมา25สตางค์ สมเชษชูศรีขี้เกียจบอกธนาคารแล้วนะคนต่อไปโอนมา5บาทกำชัยพลหาร คนต่อไปโอนมา100กรกฎบูรพาธนะ คน
พี่เอมาแล้ว พี่เอมาแล้วที่นัดประชุมไว้
ไม่เป็นไรรอ
ได้ครับ
คนต่อไป โอนมา20สตางค์ พานุวัฒน์พิริยมน คนต่อไปโอนมา1บาท5สตางค์ไม่ใช่ อันนี้มันเป็น cross bank คนต่อไปโอนมา1บาท แสงมณีสิรินาโนหรือสิรินาโยอะไรเนี่ยมองไม่ชัด คนต่อไป1บาท11สตางค์ จันทา ประวาน คนต่อไป20สตางค์กฤตภาสสุทธิเมธา คนต่อไป7สตางค์สุวรัตน์ ข่าวอะไรก็ไม่รู้อะแล้วก็หายไป คนต่อไปเหลือ2หน้า สายรุ้งอาบสุ1บาท สายแก้วสมดา1บาท ไม่พูดธนาคารแล้วนะครับ เบญจพรทิบูลทอทง1บาท ไผ่เงินสุโพ1บาท อาทิตย์เล่าสกุล1สตางค์ นราวดีเพชรปาน87สตางค์ ธนวุฒิ พรหมเมธ1สตางค์ นิที พระวรรณา5 บาท วรชัยขวัญช่วย2 สตางค์ ระนกร มะสิน มะสินน มะสินน15 บาท20 สตางค์ ยานกิจ1 สตางค์นามสกุลเหมือนขาดไปตัวหนึ่ง KHAM ต่อไปอัครพลคามดิด9 บาท 99 สตางค์ธนายุทธทิพลักษ์2 บาท ละ ละลานละ ละรันรน ชนะบัว1 บาท สุกิจกุสาวดี2 บาท 22 สตางค์อัธสิทธิ์จิตมโน1 สตางค์ สุวัชชัยเพชร อ้วม4 สตางค์นิชานันพลเยี่ยม1 บาท อันนี้เฉพาะที่เก็บข้อมูลมาเมื่อวาน ทั้งหมดทุกคนนะครับ ติดต่อกลับมาด่วนเปิดโทรศัพท์ถือไว้ยัง มีคนโทรไหม ทุกคนนะครับที่อ่านชื่อไปติดต่อกลับมาที่ทนายเรา 0631184993 ถ้าคุณให้ความร่วมมือเราอาจจะกันคุณออกให้แต่คุณต้องยอมรับว่าเป็นบัญชีคุณจริง นะฮะแล้วคุณก็จะต้องมีการขอโทษเรา แล้วเรื่องจะจบลงง่าย แต่ถ้าคุณไม่โทรมา ให้เวลาจนถึงวันนี้ 2 ทุ่ม นั่นหมายความว่า เราจะไม่ต่อรองกับคนที่ไม่โทรมาเลย เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบบัญชีว่ามาหรือไม่ และ มีความผิดทางอาญาแน่นอน ก่อกวน กลั่นแกล้ง ให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนไปเปิดมาตราก่อกวนกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นเดือดร้อนไปเปิดมาตรา ไปกดน้ำพริกให้ผมนิดนึง ผมถึงบอกไงว่านี่คือความจริงอาจจะฟังความฝ่ายเดียวแล้วก็จะตำหนิผมหรือกระทบกระแทกผมผมไม่โกรธน้องเลย ถ้าสิ่งที่ผมพูดวันนี้ ส่งถึงดิวได้ดิวธีรพัฒน์ และสิ่งที่ผมเจอแบบนี้ แล้วถ้าเป็นดิวธีรพัฒน์เจอแบบผมมีคนมาวุ่นวายแบบนี้ ดิวจะรู้สึกอย่างไร ผมไม่ได้โกรธน้องเลยน้องเป็นคนน่ารัก นี่พูดเรื่องจริง น้องเป็นคนน่ารักเพราะผมประทับใจน้องตั้งแต่น้องซื้อรถให้พ่อแม่ แต่เราต้องมองทุกมิติ แต่ก็เป็นสิทธิ์ของน้อง ที่น้องจะตำหนิผม หรือกระทบกระแทกผมมันก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวของน้องซึ่งน้องทำได้ หมายถึงดิวธีรพัฒน์นะครับเพราะว่ามีคนมาบอกว่าดิวธีรพัฒน์มาว่าผม อะไรเงี้ย ถามว่าผมโกรธไหมผมไม่โกรธ อยากจะให้ดิวธีรพัฒน์กลับกันว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยถ้าเกิดกับดิวอะ และสิ่งที่คนแกล้งผมอะ ที่เกิดจาก พ่อคนดีเขาทำอะ ดิวจะเปลี่ยนดิวจะเป็นอย่างไร อัดคลิปนี้ส่งให้ดิวธีรพัฒน์ด้วย ผมไม่ได้โกรธน้องนะทุกคนใครโทรมาคนแรก 0631184993 ตอนนี้ นะฮะ โทรมาตอนนี้ ผมจะให้สิทธิ์ที่จะคัดคุณออกจากการถูกฟ้อง นี่คือโอกาสเดียวที่ผมยื่นโอกาส ที่จะทำให้คุณไม่ต้องไปต่อ นะฮะ แต่คุณต้องยอมรับอะไรบางอย่าง นะฮะ ผมขอให้เวลาไม่เกิน2 ทุ่มจะมีเจ้าหน้าที่รอรับตลอดเวลาจนถึง2 ทุ่มที่เบอร์เดิม ฝากประชาสัมพันธ์กันด้วยนะครับพี่ๆนักข่าว 0631184993 เบอร์นี้เบอร์เดียว มีคนรอรับอยู่ แล้วชีวิตของคุณจะไม่วุ่นวายมากไปกว่านี้ ในขณะที่คุณวุ่นวายกับคนอื่นเยอะเหลือเกิน แต่ถ้าคุณไม่ปรากฏตัว ผมต้องอนุมานว่าบัญชีนี้บัญชีเหล่านี้อาจจะถูกยืมใช้ นะฮะ อย่าไปว่าน้องดิวธีรพัฒน์เขาเลย ผมว่าคนเราบางทีมันก็ต้อง เขาก็มีสิทธิ์นะครับที่เขาจะตำหนิผมหรือไม่ชอบผม หรือ กล่าวหาหรือว่ากล่าวผมไม่เป็นไรแต่สำหรับผมผมโอเคกับเขา ผมโอเคกับเขา กับกันผมก็ไม่ได้มีอะไรหนักหนาสาหัสนะถ้าไม่เล่นไปเรื่อยๆแบบนี้ผมก็คิดว่าผมก็คงจะหยุดตั้งแต่วันศุกร์และลองเงินโอนจาก มูลนิธิอย่างเดียวก็จบ เราก็ไม่มีอะไรที่ต้องพูดคุยถึงกันและกัน แต่เขาก็มาเรื่อยๆทีละสเต็ป ผมยืนยันจนวันตอนนี้ผมยังไม่ได้เงินคืนอีก 50,000 จากมูลนิธิส่วนเงินที่เขาโอนมา เดี๋ยวยังไงก็ต้องเอาไปคืนเขา นะครับ และไม่ต้องทำตัวเป็นฮีโร่ว่าไม่เอาไปซื้อน้ำพริกแจกใครผมไม่ได้มีหน้าที่ทำอย่างนั้น นะฮะผมไม่ได้เป็นลูกน้องคุณ และคุณก็ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรพูดอะไรตามใจในทุกเรื่อง อย่าลืมโทรมานะครับโทรมาตอนนี้เลยไหมสักคนหนึ่ง มีใครดูอยู่ไหม ทุกคนไปกดน้ำพริกก่อนเร็วผมขอให้ทุกคน 7,200 คนไปกดน้ำพริกราคาพิเศษจาก88เหลือ67บาทตอนนี้ ทุกคนไปกดให้กำลังใจผมหน่อย น้ำพริก กระปุกเบ้อเร่อเลย250กรัม ผมไม่ได้ตำเองนะผมไม่ได้ตำเอง ผมไม่ได้ตำเอง โรงงานผมเขาทำจัดจำหน่ายโดยบริษัทมิสแกรนด์ ทุกคนไปกดแล้วให้กำลังใจกันหน่อยเร็วนิดนึงนิดนึง